กลับถึงบ้านแล้วครับผม มืดเลยวันนี้ สรุปว่ามาดูกันวันนี้ วันนี้ขึ้นไปทำสวนแล้วก็ก่อนจะออกจากสวนลองหย่อนเบ็ดเบ็ดไปดูครับ ติดปลาดุกมาเฉยเลย คลิปนี้เดี๋ยว พาไปทำกับข้าวกัน แบบแกงใต้ครับผม เผ็ดร้อนแน่นอน แกงคั่วเห็ดแคงกับแกงส้มปลาดุกครับ รอติดตาม เดี๋ยวมาดูเมนูนี้ก่อนนะครับ อ่า มาดูเครื่องปรุงกันก่อน เครื่องปรุงก็ที่แน่ๆแกงส้มต้องมีมะนาวนะครับ สตอไม่เกี่ยว แล้วก็เครื่องแกงส้มอย่างดี แล้วก็วัตถุดิบที่เราจะแกง แล้วก็ที่เหลือก็ทั่วไปเลยครับ อ่า ไม่ต้องบอกนี่คืออะไร นะครับ มาติดแก๊สเลยครับ แก๊สว่างแล้ว ขั้นตอนต่อมาก็ใส่เครื่องแกงเข้าไปครับ รอจนน้ำเดือด หลังจากน้ำเดือด ใส่ปลาไปได้เลยครับ ห้าโล ไม่ต้องคนไม่ต้องอะไรมันทั้งสิ้น รอมันเข้ากันไปเองครับ แกงส้มไป หลังจากนั้นเครื่องปรุงก็ลงไปได้เลยครับ แล้วแต่ที่เราต้องการ เปรี้ยวนำหรือเค็มนำหรืออมหวานก็แล้วแต่เลยครับ น้ำปลา ฝาเขียวนิดนึงครับ รอให้มันงวดนิดนึงแล้วก็มาชิมดูกันครับ เรามาชิมครับ เดี๋ยวปิดท้ายด้วยมะนาวเป็นอันว่าเสร็จครับ เมนูนี้ง่ายๆ เดี๋ยวหลังจากปรุงเสร็จเรียบร้อย ผมก็จะจบคลิป Abee Bena พาทำกับข้าวไว้เพียงแค่นี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ช่องนี้กันนะครับครับ ใกล้สุกแล้วครับ มาดูหน้าตาปลาดุก เป็นปลาดุกป่าปลาดุกนานะครับ ไม่ใช่ปลาดุกเลี้ยง เนื้อมันจะเหลืองแล้วก็ความคาวแทบจะไม่มีครับ อยากให้เพื่อนๆลองชมไอลองชิมมากเลย เมนูนี้ เดี๋ยวมีโอกาสนัดเจอกันมาทำอะไรกินกันสักครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อนๆ มาครับเพื่อนๆ มาเอาข้าวมานั่งกินพร้อมกันครับ มาเลยครับ เดี๋ยวผมลองชิมดูนะครับว่ารสชาติยังไง ที่แน่ๆเผ็ดแน่นอนครับผม นี่มีสตอด้วยครับ ผมกินมาแล้วแพักหนึ่งเมื่อกี้ลืมว่าจะถ่ายตอนที่กินให้ดู ตักปลา <coughs> ปลาดุกครับ ปลาเนื้ออ่อน แกงส้มเผ็ดแน่นอนนะครับ ลองดูครับ ลองไปส่วนเมนูที่สองเป็นแกงเห็ดแครงใส่ปลาย่าง ผมไม่ได้ทำขั้นตอนการปรุงไว้ให้ดูนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวคลิปใหม่ขอแก้มือใหม่นะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ ช่อง Abee Bena เดี๋ยวจะพาไปทำอะไรรอติดตามชมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ครับ อัสสลามุอะลัยกุม บาย